บอย ปกรณ์แจงแทน เผยสาเหตุหน่องธนาร้องไห้กลางวงสื่อ ตอนพูดเรื่องบวช กลายเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาทันทีสำหรับกรณีที่หน่องธนาร้องไห้กลางวงนักข่าวขณะให้สัมภาษณ์เรื่องที่กำลังจะเข้าพิธีบวชทำให้แฟนๆแห่ให้กำลังใจเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมากล่าสุดพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์พี่ชายของหน่องธนาก็ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่น้องชายร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์ด้วยว่าได้คุยกับหน่องถึงเรื่องนี้แล้วความจริงก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตอย่างที่ทุกคนคิดเพราะเราก็ได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ด้วยที่หน่องพูดถึงเรื่องบวชแล้วก็พูดถึงเรื่องความเครียดของเขาเราก็รับรู้ได้ในช่วงนี้เขามีความเครียดจริงๆทั้งเรื่องงานของเขาด้วยแล้วก็น่าจะมีเรื่องอื่นๆอีกพูดตรงๆผมอาจจะไม่รู้ก็ได้คือเราเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่เราก็ไม่ได้รู้กันทุกเรื่องของเขาที่เรารู้หลักๆคือเรื่องงานของเขาผมก็ถามเขาเมื่อวานว่าทำไมมีอะไรเขาก็บอกว่าช่วงนี้เป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วเหมือนกับใจไม่ค่อยนิ่งเขามีอะไรหลายเรื่องให้เขาคิดทั้งเรื่องที่เขาต้องเตรียมตัวบวชด้วยเรื่องที่เขามีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์แต่หลักๆมันไม่มีอะไรใหญ่โต ส่วนดราม่าในโซเชียลเราก็เห็นตามหน้า Facebook Twitter ก็ขอบคุณแทนน้องชายผมที่คอยเป็นห่วงเป็นใยในความรู้สึกของหน่องตอนนี้หน่องก็โอเคแล้วผมขอพูดนิดนึงแล้วกันไม่ได้ออกตัวแทนใครผมอยากจะพูดความจริงที่เกิดขึ้นแล้วกันความจริงแล้วพี่นักข่าวก็ได้โทรไปคุยกับหน่องแล้วความจริงเป็นพี่นักข่าวที่รู้จักกันอยู่แล้วหน่องก็ไม่ได้ติดใจอะไรคือคุยกันเรียบร้อยไม่มีอะไรแต่อย่างที่บอกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกหน่องเมื่อวานผมกับแม่ก็ได้คุยกับหน่องด้วยทุกคนก็ถามก็เป็นห่วงหน่องว่าเป็นอะไรหน่องก็บอกว่ามีความเครียดเรื่องงานแต่ผมก็เชื่อลึกๆว่าอาจจะมีเรื่องอื่นอีกที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่ได้บอกเราถามว่าพี่น้องช่วยฮีลใจกันยังไงคือผู้ชายมันก็คุยกันแบบผู้ชายก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นผู้ชายมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะอยู่แล้ว